สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนศรีนาไม้ผลช่องวิถีเกษตรกร วันนี้ผมจะพาผู้ชมมาดูเครื่องสีข้าวขนาดครัวเรือนนะครับ ซึ่งเครื่องสีข้าวเครื่องนี้นั้น คุณแม่ผมเองเป็นคนจัดหาซื้อมาไว้ใช้กันเองในบ้านครับ โดยหลักๆแล้วจะใช้ด้วยกันทั้งหมดสามครัวเรือนครับ ปกติแล้วที่บ้านผมทำนาอินทรีย์ แล้วเราก็สีข้าวกินเอง เรียกว่าทำเองตั้งแต่ต้นจนจบเลย ถ้ามีโอกาสในคลิปต่อๆไป ผมก็จะขอเสนอการทำนาอินทรีย์ของที่บ้าน เครื่องสีข้าวรุ่นนี้เป็นรุ่นขนาดสามแรงม้า ซึ่งเหมาะสมสำหรับการใช้ในครัวเรือนเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเครื่อง ว่าเครื่องขนาดนี้จะแรงมากขนาดไหน ลองมาฟังกันเลยครับเสียงของเครื่องสีข้าวเวลาทำงานเสียงก็จะดังประมาณนี้ครับ เรามาดูหลักการทำงานของเครื่องกันเลยครับ เปิดสวิตช์ไฟที่อยู่ด้านข้างเหมือนที่คุณเห็นในคลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะเริ่มการทำงาน ให้ตักข้าวใส่ตรงถังที่ใส่ข้าวเปลือก ตรงถังที่ใส่ข้าวเปลือกหรือถาดที่ใส่ข้าวเปลือกนะครับ ก็ตรงจุดที่พี่เขยผมกำลังตักข้าวใส่อยู่ที่คุณเห็นในคลิป และเครื่องก็จะทำการสีข้าวและข้าวสารก็จะออกมา โดยข้าวจะออกมาทั้งหมดเป็นสามส่วนนะครับ ข้าวเต็มเม็ด ข้าวออกครึ่งเม็ด และปลายข้าว ที่คุณเห็นตรงนี้เป็นข้าวที่ออกเต็มเม็ดนะครับ ช่องนี้ ส่วนตรงช่องที่ข้าวไหลออกมาใส่ถังสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลายข้าวนะครับ ปลายข้าวจะออกมาตรงช่องนี้ และตรงนี้ก็คือข้าวที่ออกเต็มเม็ด และในส่วนข้าวที่ออกมาครึ่งเม็ดก็จะหล่นลงมาตรงถังสีดำที่คุณเห็นในคลิปนี้นะครับ หล่นลงมาตรงช่องนี้นะครับ ข้าวที่ออกมาครึ่งเม็ด เครื่องสีข้าวรุ่นนี้นั้นสามารถตั้งค่าว่าเราต้องการข้าวสารเม็ดขาวขนาดไหนได้ด้วยครับ สำหรับเครื่องสีข้าวรุ่นนี้ โดยจะมีปุ่มปรับตั้งค่าว่าเราต้องการสีข้าวเม็ดขาวขนาดไหน ให้เราเลือกอยู่ครับ ส่วนเปลือกข้าวก็จะถูกสีออกมา ตรงช่องที่คุณเห็น แล้วเราก็ จะรองทั้งหมดไว้เพื่อนำเอาไปสีเป็นรำข้าวอีกครั้งหนึ่ง และนำไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราได้ครับผม เมื่อเราสีข้าวเสร็จแล้วเราได้แกลบแล้ว เราก็จะนำขี้แกลบนี้มาสีเป็นรำละเอียดอีกครั้งหนึ่ง โดยจะทำการสีตรงถาดรองสีแดงที่อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นคนละช่องกับที่สีข้าว เหมือนที่คุณเห็นในคลิปนี้นะครับ และการสีรำนั้น คุณยังสามารถตั้งว่า จะต้องการรำละเอียดขนาดไหน โดยจะมี ตัวปรับตั้งค่าที่เราสามารถกำหนดเองได้เลยครับผม เครื่องสีข้าวรุ่นนี้นั้นยังมีความสามารถสีถั่วและข้าวโพดได้อีกด้วย ครับเรามาถึงบทสรุปนะครับว่าเครื่องสีข้าวรุ่นนี้จะคุ้มค่าคุ้มราคาไหม ถ้าว่าคุณต้องการจะซื้อเครื่องสีข้าวรุ่นนี้ไว้ใช้เองที่บ้าน คุณจะมีข้าวสารที่สีสดใหม่ไว้กินเอง และได้รับข้าวสาร เต็มเม็ดเต็มหน่วย และรำยังสามารถนำไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของคุณได้อีก เครื่องสีข้าวรุ่นนี้นั้นจะคุ้มค่าคุ้มราคามาก ถ้าเกิดว่าคุณสีข้าวประมาณ สามถึงสี่ ครัวเรือน แต่อาจจะมีค่าซ่อมบำรุงบ้างเมื่อเครื่องชำรุดเสียหายครับผม ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้ใดกำลังมองหาเครื่องสีข้าว จะซื้อเอาไปไว้ใช้เองที่บ้าน และวันนี้เราจะมาลากันด้วยคำขวัญประจำตำบลผมครับ และพี่สาวผมจะล่ำลาด้วยภาษาอีสานครับ
ดินแดนห้วยข้าวก่ำงาม ลือนามพระธาตุสามกู่ ไหว้สาเจ้าปู่ฮักคำเขียว ยึดเหนี่ยว เศรษฐกิจพอเพียง